สำหรับในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือการช่วยเหลือพี่น้อง SME วันนี้ครม.ก็อนุมัติให้ขยายระยะเวลา อนุมัติวงเงินโครงการสินเชื่อ Exim Biz Transformation Loan ของธนาคารนะครับเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทย โดยขยายไปออกไปอีก1ปีจากเดิมจะสิ้นสุดวันที่31กรกฎาคม2565เป็น30มิย.66นะเพื่อให้การช่วยเหลือและเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการได้อย่างทั่วถึง ตามกรอบวงเงินที่ได้อนุมัติไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว 5,000 ล้านบาทนะครับสำหรับทุกขนาดธุรกิจทุกกลุ่มอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ S-Curve และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องปัจจุบันได้รับอนุมัติสินเชื่อไปแล้ว 1,583 ล้านบาทอยู่ระหว่างการพิจารณาอีก 3,049 ล้านบาท นะครับเราก็พยายามจะดูแลทุกกลุ่มนะ ทุกกลุ่มทุกธุรกิจทุกขนาดนะครับนั่นคือความยากง่ายในการบริหารของเราแต่ก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่นะครับ และเป็นที่